เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ จัดโครงการอบรมวิชาชีพประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก หลักสูตรไส้กรอกอีสานและเครื่องดื่มสร้างอาชีพ ชงดีขายได้ เพื่อช่วยเหลือและร่วมพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น ที่ลานอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ จัดโครงการอบรมวิชาชีพประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก หลักสูตรไส้กรอกอีสานและเครื่องดื่มสร้างอาชีพชงดีขายได้ โดยมีดร.ลือกฤษเพชรบดีนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการและนายวิทยวัฒน์สิริพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลสำโรงเหนือกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลคณะทำงานรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ตำบลสำโรงเหนือเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้นายวิทยวัฒน์สิริพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมกล่าวว่าเทศบาลตำบลสำโรงเหนือเป็นหน่วยงานท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับประชาชน มุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อการแก้ปัญหาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้ภาคเอกชนและภาคประชาชนได้รับผลกระทบจากมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ปัญหาการว่างงานและภาระหนี้สินของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้น จากปัญหาดังกล่าว ทางเทศบาลตำบลสำโรงเหนือได้จัดโครงการอบรมวิชาชีพประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือและร่วมแก้ไขปัญหาในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้น ซึ่งการจัดโครงการอบรมวิชาชีพในครั้งนี้ เป็นการจัดฝึกอบรมในหลักสูตร ไส้กรอกอีสานและเครื่องดื่มสร้างอาชีพชงดีขายได้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนทักษะองค์ความรู้ ด้านวิชาชีพให้กับประชาชนที่สนใจสมัครเข้าร่วมอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรม ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก เพื่อสร้างรายได้กับตนเองและครอบครัวต่อไป ซึ่งการจัดโครงการอบรมวิชาชีพในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สุรเชษฐ์ ดิเรบุษราคำและคณะมาเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้
อ่ะฟังให้ดีเปิดหูฟังนะจีนะขูดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอย่าใส่สีเขียวลงไปเยอะสีเขียวใส่ไว้ในถุง หมูสับจางนวดนวดนวดไปเลยห้ามทำอย่างอื่นเอาถาดไปล้าง วาย มาแล้วน้ำผักชีกระเทียมพริกไทยใครได้นะเดี๋ยวเปิดเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดมีอะไรครับ หมูสับมันหมูข้าวเหนียว กระเทียมพริกไทยยังนะ กระเทียมดองโอเคปั๊บ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.